โรงแรมเขาหลักปาล์มบีชรีสอร์ท เป็นโรงแรมระดับ สาม ดาวบวก มีเอกลักษณ์โดดเด่นเฉพาะตัว ซึ่งเป็นแบบบ้านเรือนไทยประยุกต์และเป็นบ้านแฝดสองชั้น ห้องพักมีทั้งหมด ห้าสิบแปด ห้อง Mountain View ยี่สิบสี่ ห้อง Garden View ยี่สิบหก ห้อง และ Jacuzzi View แปด ห้องค่ะ
Welcome to เขาหลักปาล์มบีชค่ะ
ในส่วนของแผนก Front Office อันดับแรก เริ่มต้นวันเราต้องอ่าน logbook เพื่อติดตามงานค้างจาก shift ก่อนๆ และประสานงานต่อให้เรียบร้อย ก่อนเปิดรอบทุกครั้งเราต้องนับเงินให้ครบ สองหมื่น บาท เงิน สองหมื่น บาท เป็นเงินสำรองที่ใช้สำหรับแขกที่มาเคลียร์บิลในห้องอาหาร และแขกที่มาแลก Exchange ค่ะ ซึ่งอัตราการแลกเปลี่ยนของเราจะยึดจากธนาคารไทยพาณิชย์ค่ะ ซึ่ง rate แต่ละวันต่างกันค่ะ สาม recheck กุญแจ และตรวจดูห้องเช็คอินเช็คเอาท์ในแต่ละวัน กุญแจที่หันหัวออกมาข้างนอกจะเป็นกุญแจที่แขกฝากไว้ ส่วนกุญแจที่หันหัวเข้าข้างในจะเป็นห้องว่างค่ะ เมื่อแขกมาเช็คอิน เราจะนำพาสปอร์ตของแขกและ immigration ของแขกมาถ่ายเอกสาร และนำใบ register ให้แขกเซ็นค่ะ นำข้อมูลที่ได้มากรอกในระบบ ซึ่งระบบที่เราใช้เป็น Fidelio ค่ะ หลังจากนั้นเสิร์ฟ welcome drink และผ้าเย็นค่ะ ต่อมาเราจะพาแขกไปยังห้องพัก และ inform ข้อมูลต่างๆ ของใช้ต่างๆ ภายในห้องพักแขกค่ะ ห้องพักของเราจะแบ่งออก สาม ประเภทค่ะ มี Deluxe Mountain View ยี่สิบสี่ ห้อง Deluxe Garden View ยี่สิบหก ห้อง และ Deluxe Jacuzzi View แปด ห้องค่ะ และแน่นอนว่าในส่วนของเทศกาลต่างๆ เทศกาลสำคัญแผนก Front Office ต้องเข้าร่วมค่ะ เช่น เทศกาลวันคริสต์มาส ได้รับหน้าที่เป็นซันตาลีน่าค่ะ
Bye bye. Bye bye.
เทศกาลวันปีใหม่มาในตรีมัดย้อม และได้รับมอบหมายให้มีส่วนร่วมในการแสดง การแสดงคือลิเกฮูลูค่ะ เทศกาลตรุษจีน มาในตรีมกี่เพ้า อุปสรรคในการทำงาน ส่วนมากจะเป็นในเรื่องของภาษา ซึ่งแขกส่วนมากของเราจะเป็นแขกเยอรมัน แขกเยอรมันบางคนซึ่งไม่สามารถพูดภาษาอังกฤษได้เลยค่ะ
แผนก Food and Beverage ในตอนเช้าเราจะต้องเปิดร่มและเบาะบริเวณหน้าหาดและรอบๆสระให้เรียบร้อย เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าได้มาใช้บริการได้อย่างทันทีค่ะ คอยตรวจและเช็คชากาแฟนมร้อนบนไลน์อาหาร หากหมดทำการเติมอย่างรวดเร็ว ห้องอาหารจะมีทั้งหมดสองห้องคือ ห้องอาหารปาล์ม และห้องอาหารชันชัย ห้องอาหารชันชัยจะรับประทานอาหารลันช์และอาหารดินเนอร์ บรรยากาศพระอาทิตย์ตกหน้าห้องอาหาร ในส่วนกิจกรรมนะคะ จะมีวันลอยกระทง เราจะเตรียมกระทงไว้ให้แขกนะคะ แล้วก็พาแขกลงไปลอยกระทงที่สระ วันคริสต์มาส จัดสถานที่และจัดอุปกรณ์บนโต๊ะอาหารให้เรียบร้อย และนี่คือชุดในวันคริสต์มาสค่ะ New Year Day วันปีใหม่ ในส่วนของปีใหม่นะคะ จะมีการแสดงของแต่ละแผนก เพื่อสร้างความประทับใจและบันเทิงให้กับลูกค้าที่มาร่วมงาน และมีการจุดพลุฉลองปีใหม่ไทย ร่วมกับลูกค้าค่ะ วันตรุษจีน ชุดในวันตรุษจีนก็จะเป็นชุดกี่เพ้าค่ะ การจัดสถานที่ ไพรเวท นะคะ เราจะจัดเมื่อลูกค้าสั่งจองมาเป็นพิเศษค่ะ และนี่เป็นสมาชิกในแผนก เอฟ บี ทั้งหมดค่ะ อุปสรรคในการทำงาน หลักๆนะคะก็จะเป็นการสื่อสารกับชาวต่างชาติค่ะ แพ้ที่เกิดจากการทำงานเป็นเพราะเราขาดความชำนาญในการทำงาน อาจจะเดินชนนั่นชนนี่ หรือรองเท้ากัดเวลาเราเดินมากๆค่ะ
Good morning for the breakfast line buffet.
ในส่วนของแผนก kitchen นะคะ ในรอบเช้าจะเป็นการให้บริการทอดไข่ให้กับแขก การตรวจเช็คเติมของบนไลน์บุฟเฟ่จนถึงเวลา สิบนาฬิกาค่ะ จากนั้นก็จะลงมาเตรียมของสำหรับไว้ขาย à la carte ในส่วนหลักๆของครัวก็จะเป็นการออกอาหารในรูปแบบต่างๆที่โรงแรมมีกิจกรรมให้จัดไว้ เช่น ในนี้ก็จะเป็นวันลอยกระทงที่ทางโรงแรมได้จัดในรูปแบบของเป็นอาหารไทยเป็นส่วนมาก ทำในส่วนของการแกะสลัก ในส่วนของจัดผลไม้ต่างๆ ในส่วนของวันคริสต์มาส Day ก็จะเป็นการออกอาหารฟิวชั่นที่ให้เข้ากับธีมแนววันคริสต์มาส ในส่วนของผลไม้ที่จัดขึ้น การเลือกใช้ผลไม้ หรือการเลือกใช้ขนมต่างๆ ขนมหวานต่างๆ ที่จัดขึ้นในงาน ก็จะเป็นแนวฟิวชั่นค่ะ และบริการในส่วนของ fried food เป็น dessert สำหรับแขก และในทุกๆวันอังคารและวันศุกร์โรงแรมได้จัดมีการขายบาร์บีคิวบุฟเฟ่ต์ ในส่วนของครัวก็จะเป็นครัวรวมได้ทำทุกๆครัว ในส่วนของครัวร้อนก็จะเป็นออเดอร์ในส่วนของทอดเฟรนช์ฟราย grilled เนื้อต่างๆ ทำพิซซ่า หรือทำออเดอร์ต่างๆ ครัวไทยก็จะทำในส่วนของอาหารไทย ผัดไส้สปริงโรล ห่อสปริงโรล squid ring กุ้งชุบแป้งทอดต่างๆ ผัดไทยหรือมัสมั่น ต้มยำกุ้ง ทำออเดอร์ต่างๆ ที่ตามที่แขกสั่งมา ครัวเย็นหรือครัว pantry จะเป็นในส่วนหลักๆที่ทำ จะทำซอสสลัด ทำแซนด์วิช ทำสลัด ทำ à la carte ต่างๆ ตามออเดอร์ที่แขกสั่งในทุกๆวัน รวมถึงไอติม ผลไม้ต่างๆ คานาเป้ ขึ้นไลน์บุฟเฟ่ต์ หรือเป็นขนมหวานต่างๆ รวมอยู่ในครัวนี้หมดเลย ตลอดระยะเวลาฝึกงาน พี่ๆให้ประสบการณ์และทุกคนใจดีมากเลยค่ะ ในวันที่อาจารย์มานิเทศ ผู้บริหารโรงแรมได้เลี้ยงอาหารกลางวันด้วยค่ะ ปัญหาและอุปสรรคที่พบนะคะ จะเป็นในส่วนของภาษา ภาษาที่ใช้แขก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นคนเยอรมันเลยค่ะ
ในส่วนของสวัสดิการสำหรับนักศึกษาฝึกงาน มีรถรับส่งพนักงานขาไปและขากลับ หอพักพนักงาน อาหารสามมื้อ และเงินเดือนจำนวน ห้าพัน บาท ในช่วงไฮซีซั่นค่ะ ในส่วนของยูนิฟอร์ม เราจะได้รับจำนวนคนละ สองถึงสาม ชุด สามารถนำกลับไปซักเองได้ค่ะ